เอ้า เธอซักผ้ายังไม่เสร็จเลย
มาพ้อกันอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้ ได้อันนั้นปิ้งไก่จ้ะปิ้งไก่บ้าน มาแต่บ้านคือเก่าหั่นล่ะจ้ะแล้วก็มีปิ้งปลาทูนำ กินกับตำแจ่วปลาร้า อั่น แจ่วปลาร้าจ้ะ มาเด้อแซ่บแซ่บนำกันบัดนี้ มีส้มผักเสี้ยนนำ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งใหม่ดอกจ้ะ อั่น ไปขายเหลือมาแต่ตลาดจ่งมาไว้กิน อืม ปิ้งไก่ ดัง อั่น ไฟกลับมาแต่ขายของก็มาดังไฟปิ้งไก่ มันตัวใหญ่มัน อั่น ใหญ่โพดจ้ะมันหยาบ
น้ำขอผสมใส่น้ำยาบ่
อืม เปิดมันขึ้นก่อน อืม ยุงก็หลายจ้ะ ส้มผักเสี้ยน อั่น ยอดใหญ่ใหญ่เบิ่งอวบ ส้มพอดีแซ่บเลย อืม ยุงกัดขา ปวดขา แจ่วปลาร้านี่ก็ตำเอง บ่มีตอนปลาแดกใส่ ไก่อกใหญ่ครึ่งหนึ่งก็แกงใส่อันหน่อไม้ส้มเมื่อคืนเมื่อวานไหมเหลือครึ่งหนึ่งเอาแบบปิ้งไก่เฒ่าหยาบแฮง ยุงหลายบ่แม่นหน้าฝนก็ยุงหลายเนาะอืมเอายากันยุงมาจุดจ้ะยุงกัดลูกฉีดยาก็คราวเดียวมันเหยมันก็มาอีกคือเก่าเนาะจุดอันยากันยุงไว้เอาคืออิ่มแล้วล่ะปิดพัดลมไว้มันเสียงดังเปิดพัดลมเสียงมันดังอันเข้ามาอยู่ในกล่องก็เลยปิดไว้ไปสิปิดไว้แล้วยุงแล้วกัดลูกมันพอแล้วล่ะอืมยุงหลายอีหลีจ้ะอืมอิ่มแล้วจ้าบัดนี้บัดนี้ก็มากินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอันอย่าลืมเด้อจ้าคันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า